สอนจัดทีมเดธพร้อมวิธีเล่นในเกม Seven Knights Rebirth ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพื้นฐานของคำว่า เดธ ในเกม Seven Knights Rebirth กันก่อนละกันนะครับสำหรับการติด เดธ นะครับ มันจะเป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยมีรูปดาบเสียมดำอยู่บนหัวนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วไอ้รูปดาบเสียมดำเนี่ยเวลาผ่านไปทุกๆ turn เนี่ยศัตรูจะเสียเลือดทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยโดน เดธ ซ้ำกันสองครั้งนะครับนั่นหมายความว่าถ้ามีรูปดาบบนหัวอยู่แล้วโดน เดธ อัดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูตัวนั้นตายในทันทีนั่นเอง อ่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปอธิบายก่อนนะครับ เริ่มมานี่ผมใส่ skill เดธ นะครับ ก็จะเห็นว่าเจ้าปูกิทั้งหลายเนี่ยก็จะมีดาบสีดำๆอยู่บนหัวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการติด เดธ ขั้นแรกนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับจะเห็น debuff ที่เป็นรูปยมทูตแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเลขอยู่นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขของ เดธ ก็คือถ้ามันครบสาม turn เมื่อไหร่ ตัวละครนั้นยังติด เดธ อยู่ก็จะตายทันทีเหมือนกันนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อน อ่ะ อันนี้เมื่อกี้ตีติด เดธ ตายไปเลยเห็นไหมครับ ตัวหนึ่งนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ skill นี้ติด เดธ เหมือนกัน ปึ้ง นี่เห็นไหมอ่ะ ติด เดธ เหมือนกันนะครับ และเดี๋ยวเราจะใช้ skill เดธ ซ้ำเข้าไปนะครับที่ตัวละครนะฮะ อ่ะ ดูนะครับ ปึ๊บ เดธ เข้าไป ปั้ง นี่เห็นไหม อันนี้คือตายทันทีเลยนะครับ ไม่ใช่เพราะว่า damage แรง แต่ว่าตายเพราะว่าติด เดธ พร้อมกันสองครั้งนั่นเอง ส่วนรอบนี้นะครับผมจะให้มันเนี่ยติด เดธ แบบไหลตายไปเองนะครับ ผมจะไม่ใช้ เดธ ซ้ำให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับผมว่าการติด เดธ เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ จะสังเกตเห็นนะฮะว่าแต่ละ turn ผ่านไปนะครับ ตัวไอคอนรูปยมทูตเนี่ยตัวเลขก็จะลดลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอ่ะดูนะฮะ เดี๋ยวพอถึง turn ของเหล่า monster ต่างๆนะครับ ปูกิอารีพวกนี้นะครับเขาก็จะค่อยๆตายไปทีละตัวนะครับ ดูนะฮะปึ๊บ อ่านี่ครับปูกิออกมาตีตายเห็นไหมอยู่ตายละนะเงินเด้งละไอ้นี่ออกมาตีอ่านี่ turn ยังไม่หมดไอ้ตัวนี้มันล้างได้โอเคนะครับก็รอดไปนะไอ้ตัวนี้ออกมาตีแล้วก็ตายนะฮะนี่คือการติด เดธ นะครับนี่คือพื้นฐานของคำว่า เดธ ในเกม Seven Knights Rebirth นั่นเองครับเอาล่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวละครที่จะเป็น main หลักของการเล่นทีม เดธ กันหน่อยละกันนะครับผมนะจริงๆแล้วตัวละครหลักในการเล่น main ทีม เดธ เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองตัวนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีตัวละครแบบ โอ เจ็ด เค ก็อาจจะเป็นสามตัวได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทั้งสองแบบเลยนะครับตัวแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือหนึ่งใน Seven Knights อย่างคริสนั่นเองนะครับคริสเนี่ยเป็นเจ้าพ่อแห่งการ เดธ อยู่แล้วนะครับเริ่มจากตัวของ Passive ก่อนเลยนะฮะ Passive เนี่ยก็คือ เมื่อตนเองตายนะครับจะเกิดขึ้นมาเป็นอมตะสอง turn นั่นเองนะครับผมทำงานแค่หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะผลคล้ายๆกับของเทโอนั่นแหละครับที่ตายเกิดมาแล้วก็เป็นซอมบี้นั่นเองนะครับแล้วก็นี่ฮะเมื่อศัตรูตายนะครับจะมีการฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพของตัวคริสให้กับเพื่อนทั้งหมดนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีศัตรูตายปุ๊บฮิวทั้งทีมนะครับผมอ่าก็เป็นทั้งตัวฮิวด้วยนะครับแล้วก็เป็นทั้งตัว death ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอัพ skill ได้นะครับอมตะก็จะกลายเป็นสาม turn นะครับอ่าแล้วก็ ซี สอง นะครับอันนี้ดีมากๆเลยนะครับคล้ายๆกับเทโอเลยก็คือตายปุ๊บเกิดมา reset cooldown skill ทั้งหมดนั่นเองนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นคริสเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เล่นสัก ซี สอง เนี่ยจะเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับต่อมามาดูที่ตีธรรมดานะครับตีธรรมดาไม่มีอะไรครับแต่ถ้าอัพ skill แล้วตีธรรมดามีโอกาสทำให้ศัตรูติด death ด้วยเออตีธรรมดาโอกาสติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ดีมากๆนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับผู้รุกรานจากความมืดนะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็น skill สับ death เดี่ยวนั่นเองนะครับก็คือทำ damage ต่อเป้าหมายคนเดียวเลยนะครับ สี่ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแต่ว่าจะมีอัตราติด death อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับอ่าซึ่งอ่า death เนี่ยมันจะอยู่สาม turn นะครับถ้าอัพ skill ไปแล้วมันจะแรงขึ้นด้วยนะครับและอัตราติด death เนี่ยเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ death เนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นเป้าเดียวไงอ่ามันก็อาจจะไม่ได้เคลียร์ได้เป็นหมู่นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำ ซี หก ได้นะครับจะมีการเพิ่มผล death ในอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสาม turn นะครับความหมายคืออะไรครับความหมายคือว่าถ้าเกิดคุณทำคริส ซี หก ได้เนี่ยคุณอาจจะใช้ skill นี้ทีเดียวแล้วติด death เบิ้ลตายไปได้เลยนะครับอ่าอันนี้คือความเจ๋งของ ซี หก นะครับแต่ถามว่ามันยากไหมมันยากแล้วมันก็เปลืองด้วยนะครับในการทำ ซี หก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถ้ามีก็โหดถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับหรือบางทีเราอาจจะติดแค่อันนี้อันเดียวนะครับอันนี้ไม่ติดหรืออันนี้ติดอันเดียวอันนี้ไม่ติดมันก็จะติด death แค่หนึ่งนั่นเองนะครับมันก็อาจจะมีโอกาสฟลุกนะครับที่ติดทั้ง death บน death ล่างนะครับและทำให้ศัตรูนั้นเนี่ยโดน skill นี้ทีเดียวตายไปได้เลยครับ skill ที่สองของคริสนะครับจะเป็น skill death หมู่นะครับโดนศัตรูทุกตัวนะครับซึ่งสร้างความเสียหายหนึ่งครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับแต่ว่าอัตรา death เนี่ยจะไม่ได้สูงเท่ากับ skill เดี่ยวก็คืออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอัพ skill ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เน้นการ death เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิด ซี สอง ได้ก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆเลยเพราะว่าตายเกิดมาคุณก็สาด death ต่อได้อีกสอง skill นั่นเองและถ้าพูดถึงเรื่องการอัพ skill นะครับก็ต้องบอกเลยว่าดีหลาย skill นะครับตีธรรมดานะครับก็น่าอัพมากๆ passive ก็น่าอัพนะครับเพราะว่า มันจะอมตะจาก สอง turn เป็น สาม turn นะครับ แล้วก็ skill active ตัวนี้ก็เพิ่มอัตราด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆโชคดีนะครับ ลงโจมตีธรรมดา skill ที่ หนึ่ง แล้วก็ passive นะครับ ไม่ลง skill นี้ก็ไม่ต้องอัพต่อแล้วนะครับ เพราะ skill นี้เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ในการอัพนั่นเองครับ ตัวละครสาย Death main หลักอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ Nox นั่นเองนะครับสำหรับ Nox ตัวนี้นะครับ passive ก่อนเลยนะครับ passive ของเขาเนี่ยก็คือมันจะเพิ่มอัตราปรับใช้ผล Death ให้กับเพื่อนทั้งทีมฮะ อ่า นี่คือแกนหลักของการ Death เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มเรื่องของการ Death อ่ะอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าไม่มีน็อกเนี่ยอัตราติด Death เนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างต่ำไปหน่อยนะครับ เพราะนั้นการมีน็อกไว้ในทีมเนี่ยก็จะเป็นการเล่นทีม Death ที่ดีมากๆนะครับ และตัวเองนะครับจะมีโล่ป้องกันเท่ากับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวน็อกนั่นเองนะครับ เป็นเวลา สาม turn นะครับ แล้วก็ทำงานแค่ หนึ่ง ครั้งต่อการต่อสู้นั่นเองนะ อ่า ถ้าเกิดอัพ skill ได้นะครับ โล่ก็จะหนาขึ้นเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าเกิดทำ ซี หก ได้นะครับ จะมีการเพิ่มผลครับ เมื่อเลือดของตัว Nox เนี่ยต่ำกว่าครึ่งหลอดเนี่ย จะได้โล่เท่ากับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ต่อเนื่องอีก สาม turn นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้น็อกเนี่ยถึกมากๆเลยนะครับ แต่ถามว่าจำเป็นจะต้อง ซี หก ขนาดนั้นไหมที่จะเล่นนะครับ ก็บอกเลยว่ายังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตีธรรมดานะครับ สำหรับตีธรรมดาของ Nox ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือตีตามโจมตีกับ เอช พี ของตัว Nox นั่นเอง อัพ skill มาก็เหมือนเดิมแค่แรงขึ้นนะครับ มาต่อกันที่ skill หนึ่งครับ โล่นรกนะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการ buff ตัวเอง พร้อมกับ debuff ศัตรูด้วยนะครับ ก็คือจะทำให้ตัวเองเท่านั้นเนี่ยคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดต่อเนื่อง สอง turn นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพเป็นเวทเนี่ยก็ตีน็อกไม่โดนถ้าไม่มีทะลุทะลวงนะครับ และศัตรูทั้งหมดเนี่ยยังโดนลดต้านทานผลอีกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สาม turn นะครับผม อ่ะก็จะทำให้ค่าต้านทานสถานะของศัตรูเนี่ยถูกลดลงนั่นเองนะครับผม อ่า แล้วก็ถ้าอัพ skill ได้ก็จะลดต้านเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สามสิบเอ็ด เพิ่มมา เก้าเปอร์เซ็นต์ และของดีอยู่ที่ ซี สอง ครับ น็อกเนี่ยเวลา ซี สอง นะครับ skill โล่นรกอ่ะจะมีการเพิ่มยั่วยุเข้ามา สอง turn ตรงเนี้ยทำให้น็อกนะครับสามารถที่จะรับ damage แทนเพื่อนๆได้นั่นเองนะครับ ถ้าไม่ ซี สอง เนี่ยอาจจะทำให้ตัวละครในทีมเล่นลำบากแล้วก็ตายง่ายขึ้นนะครับ ตัวเนี้ยดีมากๆ เพราะว่าน็อกเนี่ยเวลาเปิดโล่ขึ้นมาปุ๊บตัวเองก็ไม่โดน damage ต่างๆนั่นเองนะครับ เลยทำให้น็อกเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าจะเปิดหา ซี สอง มากๆเลยนะครับในทีมเดธนะ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือ skill สอง การจู่โจมจากนรกครับ skill นี้จะเป็น skill สามเป้านะอ่าซึ่งความเสียหายก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีบวกกับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ตัวน็อกนั่นเองนะครับ และยังมีอัตรา Death อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ถ้า skill ได้ก็จะเพิ่มอัตราเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นน็อกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญนะครับที่จะมาประกอบในทีมเดธนะครับให้มันเก่งขึ้นแบบมากๆเลยนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเบื้องต้นตัวละครที่จะทำให้ติดเดธเนี่ยก็จะมีแค่หลักๆประมาณ สอง ตัวนี้แหละนะครับ แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับที่มันหาค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับ ก็คือพระแม่โรซี่นั่นเองนะครับ นี่เป็นหนึ่งใน โอ เจ็ด เค นะครับผมนะ ถ้าเกิดใครได้มาผสมมาผ่านหอ สอง ร้อย หรือไปแลกจาก guild war หรือห้องทดลองเมลคีแล้วได้มานะครับก็สามารถนำเขาเนี่ยมาเล่นทีม Death ได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมตัวนี้ไปให้ว่ามันเก่งยังไงนะครับเริ่มจาก passive ก่อนเลยนะครับพรแห่งผู้ล่วงลับครับ passive นี้นะครับมันจะเพิ่มพลังป้องกันตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดตลอดเวลานั่นเองนะครับก็คือหมายความว่าค่าป้องกันเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ต่อทุกๆ หนึ่งพัน เอช พี ของตัวโรซี่นั่นเองนะครับสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อย นั่นเองนะครับความหมายก็คือว่าถ้าเกิดโรซี่มีเลือดอยู่ที่ เก้าพัน เนี่ยก็จะได้ค่าป้องกันเพิ่มมาแบบ เก้าร้อย เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับหากเลือดของตนเองเนี่ยน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดต่อเนื่องสอง turn นะครับทำงานหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้อันนี้เนี่ยความสามารถก็จะเหมือนกับตอนน็อกที่กลางโล่เลยและอีกหนึ่งอย่างที่เป็นทีเด็ดของโรซี่เลยนะครับก็คือการเพิ่มอัตราปรับใช้ผลให้กับตัวละครที่เป็นสายป้องกันและสายสมดุลนั่นเองนะฮะก็คือโลโก้สีน้ำตาลกับโลโก้สีม่วงนะฮะซึ่งเจ้าน็อกซ์เนี่ยก็เป็นโลโก้สีน้ำตาลสายป้องกันอยู่แล้วอ่าแล้วก็คริสเนี่ยเป็นสายสมดุลอยู่แล้วนะครับอ่าตัวเนี้ยมันจะทำให้การสาด Death ของสองตัวนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีโอกาสติดมากขึ้นเพิ่มไปตรงๆเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าโรซี่เลยเป็นตัวละครที่แบบว่าเสริมทีม Death ได้ดีมากๆก็จะเป็นทีม Death แบบ full ได้เลยถ้าคุณมีตัวนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าอัพ skill นะครับก็จะเพิ่มในเรื่องของการระยะเวลาคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดจากสอง turn เป็นสาม turn แต่ถ้าเกิดว่าอัพ ซี สอง ได้เนี่ยจะเพิ่มอัตราปรับใช้ผลจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะยิ่งโหดไปอีกนั่นเองนะฮะตีธรรมดาของโรซี่นะครับตีทีละสองคนคล้ายๆกับยอนฮี ซี สอง เลยนะครับอ่าแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับถ้าไม่ได้อัพ skill นะก็จะมีแค่ตีธรรมดากับตีจากเลือดประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอัพ skill จะมี debuff ลดต้านทานผลของศัตรูด้วยนะครับอ่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสอง turn ก็ถ้าอัพ skill ตีธรรมดาด้วยก็ถือว่าแจ่มเลยแล้วก็ skill หนึ่งนะครับจะเป็น skill หมู่นะครับที่ทำ damage นิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันจะมีอัตราติด Death อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสาม turn นั่นเองนะครับและถ้าอัพ skill ขึ้นมานะครับอัตราติด Death ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับส่วน damage ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับและอีกหนึ่ง skill ที่เจ๋งมากๆเลยนะครับผมก็คือจะเป็น skill ชุบนั่นเองนะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการชุบเพื่อนของเรานะครับสองคนนะขึ้นมาด้วยเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและศัตรูทั้งหมดจะโดนเร่ง turn ไปในเวลาเดียวกันด้วยสอง turn นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าสมมติว่าฝั่งเขาเนี่ยมีตัวซอมบี้แบบเทโอหรือมีแหวนที่แบบตายเกิดขึ้นมาเป็นซอมบี้นะครับสามารถใช้ skill นี้โรซี่เนี่ยชุบฝั่งตัวเองได้ด้วยแล้วก็เร่ง turn ฝั่งเขาให้ตายไปได้ด้วยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ขี้โกงเลยนะครับและยังอัปเกรด skill นะครับเมื่อคืนชีพเนี่ยจะมีอำนาจทำงานนะครับคำว่าอำนาจคืออะไรนะครับก็คือเวลาโดน damage ถึงตายเนี่ยมันจะคงเหลือเลือดไว้ที่หนึ่งนั่นเองก็คือไม่ตายใน turn นั้นนั่นแหละนะครับและถ้าเกิดว่าทำ ซี หก ได้นะครับ ก็จะชุบจากสองคนกลายเป็นชุบทั้งทีมนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นความเก่งนะครับของตัวละครอย่างโรซี่นั่นเองครับโอเคครับทีนี้ผมจะมาจัดทีมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมว่าทีมเดธเนี่ยมันเล่นประมาณไหนได้บ้างนะครับผมอ่ะเริ่มจากคนที่ยังไม่มีโรซี่ก่อนละกันนะครับเพราะมันเป็นตัวละครที่หายากจริงๆนะครับตัวละครแรกที่คุณควรจะลงนะครับนั่นก็คือน็อกซ์นั่นเองนะครับน็อกซ์เนี่ยจะมายืนหน้าเป็นตัวรับ damage เป็นตัวแท้งประจำทีมเดธเลยก็ว่าได้นะครับอีกหนึ่งตัวก็คือคริสนะครับขาดไม่ได้แน่นอนสองตัวนี้ยืนพื้นนะครับจริงๆแล้วทีมเดธเนี่ยเราก็จะเล่นแบบค่อนข้างที่จะยื้อเวลานะครับแล้วก็ค่อยๆให้มันตายไปกับเดธเรื่อยๆนะครับก็จะใส่เป็นตัว heal หรือตัวแท้งเสริมเข้าไปเล่นคู่กับน็อกซ์ก็ได้นะครับใครมีลูดี้นะครับสามารถเอาลูดี้มาเล่นยืนคู่หน้ากับน็อกซ์ก็ได้เช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดยังไม่มีรูดี้นะครับเราสามารถใช้เป็นอีวานมาช่วยเปิดโล่เพิ่มป้องกันให้กับทีมได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็อาจจะมีเป็นตัวละครที่คอยล้าง debuff นะครับผมอ่าเพราะว่าทีมเดธเนี่ยถ้าเกิดว่าติด debuff เนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากเหมือนกันมันทำให้เดธแบบไม่ต่อเนื่องหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะเอาลูซี่เนี่ยเข้ามาช่วยล้างสถานะก็ได้นะครับอีกตัวหนึ่งจะเอาเป็นยูอิเข้ามานะครับคอยชุบเป็นก๊อกสองก็ได้เช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีโรซี่เนี่ยคุณก็จะขาดตัวชุบอ่าก็อาจจะทำให้เล่นลำบากนะครับอ่าก็อาจจะเล่นเป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเจอด่านที่มันมีใบนะครับคุณอาจจะใส่ตัวกันใบเข้าไปแทนนะครับหรืออัมพาตเข้าไปแทนสักตำแหน่งหนึ่งที่คิดว่าเราจะยืนไหวนั่นเองนะครับอาจจะแทนตำแหน่งของรูซี่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับถ้าเกิดใครมีครีก็สามารถใส่ครีก็ได้นะครับหรือใครนะครับที่ทำตัวหนูที่ชื่อนิกิเนี่ยมาแล้วนะฮะหกดาวเนี่ยก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะมีการเพิ่มผลเข้าเป้าเข้าไปนั่นเองซึ่งผลเข้าเป้าเนี่ยก็จะเอาไปหักกับต้านของศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสติดเดทได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็นคอมประมาณนี้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่มีพระแม่โรซี่แล้วนะครับก็อาจจะเอาตัว sup ตัวหนึ่งออกแล้วใส่พระแม่เข้าไปนะครับแบบนี้เนี่ยทีมเดธก็จะทรงพลังมากๆเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปใช้งานจริงกันต่อเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากทีมแบบไม่มีโรซี่ก่อนละกันนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของหอคอยชั้นสองร้อยสองนะครับแล้วก็มาดู wave สุดท้ายเลยซึ่งเป็น wave ที่ต้องบอกว่ามันยากแล้วก็ทุลักทุเลสุดๆแต่ว่าทีมเดธเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นแบบยื้อๆมาได้นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้คือโดนเปิดก่อนด้วยนะครับเจฟก็พ่นเข้ามาเห็นไหมฮะเลือดก็ค่อนข้างที่จะลดไปเยอะนะครับอ่ะเวลาเราเล่นเราจะเปิดด้วยน็อกซ์ก่อนนะครับเพราะว่าน็อกเนี่ยมันจะสามารถอมตะตัวเองได้แล้วก็เห็นไหมฮะว่าบนหัวศัตรูนะครับจะติดนะครับโดนลดต้านทานนั่นเองครับสาม turn นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการล่อให้ลูดี้ใช้ skill นี้ในการล้างออกไปเห็นไหมอ่าเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราเจอลูดี้เนาะมันมีล้างออกเราก็ล่อให้ลูดี้เนี่ยมันล้างตัว debuff ตัวนั้นออกไปก่อนและเราก็เริ่มสาดเดทเข้าไปเลยนะครับอ่าสาดเข้าไปปุ๊บอ่าติดตัวเดียวบ้างอะไรบ้างนะครับก็แล้วแต่ดวงนะครับที่เราทำมานะครับอ่าอันนี้น็อกโดน stun ด้วยนะครับก็ นวดกันไปฮิวกันไปนะฮะจังหวะไหนไม่มีเดธจังหวะไหนดูแล้วเลือดปิ่มๆเราก็สามารถที่จะฮิวกลางโล่อะไรต่างๆได้เลยนะครับอ่ะอย่างในคลิปนี้เนี่ยก็คือเราก็น็อกตายไปแล้วนะครับอันนี้ก็ใส่เดธต่อเนื่องไม่ต้องกลัวนะครับพยายามอัพโจมตีปกติของคริสให้ได้นะครับมันจะช่วยให้แบบเพิ่มโอกาสอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของการทำให้ติดเดธนั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะนวดกันไปเรื่อยๆแบบนี้ ต่อมานะครับผมจะให้ดูแบบทีมที่มีพระแม่ละกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็อัดคลิปมาตอนหอคอยชั้นสองร้อยหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมก็เริ่มมา step เนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็คือใช้น็อกซ์เนี่ยเปิดขึ้นมาด้วยโล่นะครับเพื่อทำให้เขาเนี่ยโดนลดต้านทานด้วยนะครับแล้วก็ยั่วยุให้เขาตีน็อกซ์นั่นเองนะครับอ่ะโอเคต่อมานะครับผมก็รอเขา skill ไปเรื่อยๆเราก็พยายามสาดเดทเข้าไปนะครับอ่าจะเป็นเดทจากคริสเดทจากน็อกเดทจากพระแม่โรซี่ก็ได้นะครับอ่าอันนี้คือสวยมากนะครับเดทไม่ติดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับอ่าพระแม่ก็มีเดทนะครับก็เดี๋ยวเราจะใช้ skill ของพระแม่ skill หนึ่งนะครับปับปับปับนี่เห็นไหมติดเดทไปหนึ่งตัวนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับก็คือง่ายๆถ้าเกิดมีพระแม่เนี่ยจริงๆโอกาสติดเดทอะมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็จะมีตัวที่มาซ้ำเดทให้อีกนิดนึงนะครับเนี่ยปึ้งเข้าไปเห็นไหมตัวข้างล่างตายไปหนึ่งชีวิตละนะครับแล้วก็มีตัวติดเดทเพิ่มไปนะครับอ่าอันนี้ก็ปล่อยมันทำนู่นทำนี่ไปนะเราก็จ้องจะเดทเขาอย่างเดียวนะครับอ่าเนี่ยกระโดดไปสับปึ้มเรียบร้อยตายนะฮะอ่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าจากเดิมเนี่ยที่มีแค่คริสกับน็อกซ์เนี่ยมี skill เดทอยู่สาม skill มีพระแม่เพิ่มมาเป็นสี่ skill นะครับอ่าเนี่ยน็อกซ์ก็ปาดไปติดเดทนะครับอ่าสี่ skill ก็จะช่วยให้เราเนี่ยทำการเดทได้บ่อยขึ้นและยังไม่รวมที่คริสตายนะเกิดขึ้นมารี skill ได้อีกนะครับแล้วก็ตัวพระแม่เนี่ยมันก็จะเป็นตัวอีกที่แบบสามารถเอามาพลิกเกมได้ในบางสถานการณ์เพราะว่ามันชุบได้ไงอ่าโอเค นะครับก็จะวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็ชิวๆละนะครับเนี่ยน็อกก็ตีดึงต่อนะครับตีโล่ดึงต่อแล้วก็พระแม่เดทต่อนะครับวนไปนะฮะอืมเนี่ย วนไปปุ๊บ เดี๋ยวพระแม่สาดเดทครับนี่สับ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 โอเคตายสองเลยข้างบนเห็นไหมอ่าตอนนี้คริสตายแล้วอ่าเดี๋ยวให้ใช้ skill พระแม่สักนิดนึงจะได้เห็นว่าเฮ้ยมีชุบนะนี่ชุบขึ้นมาคริสตื่นขึ้นมาเลยนะฮะอ่านะแล้วก็ลุยต่อได้เลยนะครับผมอ่าคริสก็สามารถที่จะเดทต่อ บึ้มแบบนี้ได้เลยอ่าเห็นไหมมันก็จะแบบทำให้การเล่นเดทเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็ราบรื่นมากขึ้นนะครับเพราะมีตัวที่เพิ่มโอกาสด้วยแล้วก็มี skill เดทที่เพิ่มขึ้นด้วยก็จะจบอย่างง่ายดายเลยละครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการใส่ของหน่อยละกันนะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยควรจะใส่ของอย่างไรบ้างนะครับเริ่มจากคริสก่อนเลยนะครับเซตหลักๆที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือเซตหมอผีนะครับซึ่งอ่าหมอผีเนี่ยมันก็จะเพิ่มผลเข้าเป้านะครับแล้วก็อัตราปรับใช้ผลนะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนเดทง่ายขึ้นนั่นเองนะครับและออฟหลักๆเนี่ยก็จะเป็นผลเข้าเป้าทั้งหมดเลยนะครับในส่วนอาวุธเนี่ยสามารถที่จะตีบวกไปถึง สิบห้า ได้เลยนะครับส่วนเสื้อเนี่ยก็จะใช้เป็นพวกอัตราบล็อกก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นลดความเสียหายก็ได้นะครับคือตัวคริสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปราะบางอยู่ละมันไม่ได้มีอมตะมีอะไรมันมีแค่ตายเกิดนะครับผมอ่ะก็อาจจะต้องลองเสี่ยงกับการใส่บล็อกหรือว่าลดความเสียหายเข้าไปนะครับแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยก็คือหาออฟที่มันเป็นผลเข้าเป้าเป็นออฟรองเข้ามาเพื่อให้โอกาสติดเดทของคริสเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าทั้งสองชิ้นเลยนะครับถ้าหาได้ก็จะดีนะครับหรืออาจจะหา speed ติดไว้บ้างเพื่อให้คริสออกเป็นตัวแรกๆและโจมตีปกติเนี่ยติดเดทขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับส่วนประดับของทีมเดทนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีประดับอย่างตัวแหวนแห่งความตายนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเวลาโจมตีพื้นฐานเนี่ยมีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะมอบผลเดทเป็นเวลาสาม turn นะครับแหวนนี้ก็จะดีมากๆกับการเล่นทีมเดทเลยนะครับอ่าถ้าใครมีตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีแหวนเดทนะครับก็สามารถที่จะใส่แหวนแม่นยำเก่าได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มผลเข้าเป้านั่นเองนะครับอ่านี่คริสผมเนี่ยก็ใส่เป็นแหวนตัวนี้อยู่ต่อมาคือน็อกซ์นะครับผมสำหรับน็อกซ์เนี่ยก็เหมือนกับคริสเลยนะครับก็จะใส่เป็นเซตหมอผีเหมือนกันนะครับเน้นผลเข้าเป้าหนักๆนะครับให้ติดเดทง่ายที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เห็นไหมฮะว่าออฟหลักออฟรองหาผลเข้าเป้าได้เลยส่วนเสื้อของน็อกเนี่ยเราจะใส่เป็นพวกต้านทานผลนะครับเพื่อให้น็อกเนี่ย ไม่ติดสถานะง่ายๆประมาณนั้นนะครับเพราะว่าน็อกเนี่ยมันตัวละครที่มันจะต้องคอยดึงนะครับ damage อยู่ตลอดเวลาถ้าเขาติดตัวของสถานะไปก่อนนะครับก็อาจจะทำให้เล่นลำบากขึ้นนะครับเพราะว่าจะยั่วยุไม่ได้อะไรประมาณนั้นก็เลยจะใส่เป็นต้านทานผลเข้าไปนะครับส่วนแหวนนะครับก็คล้ายๆเดิมครับถ้ามีเดทก็ใส่เดทก็ได้นะครับหรือจะเพิ่มต้านทานผลก็ได้หรือจะเพิ่มผลเข้าเป้าก็ได้ นะครับแล้วแต่ว่าเราต้องการค่าอะไรมากกว่า ถ้าเรามองว่าเฮ้ยมันติดเดธง่ายและมันดูทรงโอเคแล้ว ก็ใส่เป็นตัวต้านทานผลเพิ่มเข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันครับขอเสริมอีกตัวหนึ่งละกันนะครับก็คือพระแม่โรซี่นะครับสำหรับใครที่มีนะครับตัวนี้นะฮะก็จะใส่เป็นเซตหมอผีเหมือนกันนั่นเองนะครับผมอ่าก็จะเน้นผลเข้าเป้าเป็นหลักเลยทั้งสองชิ้นเลยนะครับตัวอาวุธนะฮะส่วนตัวเกราะเนี่ยผมจะใช้เป็นลดความเสียหายนะครับเพื่อให้พระแม่ยืนได้ค่อนข้างนานนะครับผมแล้วก็โดน damage เบาๆนั่นเองนะครับแล้วก็พระแม่เนี่ยแนะนำให้ใส่แหวนเดธเลยนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตัวพระแม่โรซี่นะครับโจมตีปกติทีละสองคนมีโอกาสที่จะแปะเดธพร้อมกันสองคนได้เลยนะครับก็เลยคุ้มค่ามากๆที่จะใส่แหวนเดธเข้าไปนั่นเองนะครับหรือเพื่อนๆจะเล่นตัวละครอื่นๆนะครับแล้วใส่แหวนเดธเข้ามาเสริมทัพทีมเดธก็ได้เช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นยอนฮี ซี สอง ที่มันสามารถโจมตีได้ทีละสองเป้านะครับก็สามารถใส่แหวนเดธเข้ามาช่วยเสริมได้นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะใส่เป็นพวกหลวงพี่ลีนะครับที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปนะครับก็สามารถใส่แหวนเดธได้เพราะว่าอะไรฮะเพราะหลวงลีเวลาโดนโจมตีมันมีโอกาสที่จะตอบโต้อ่ะพอตอบโต้กลับไปนะครับก็อาจจะทำให้จังหวะที่ตอบโต้ออกไปเนี่ยติดเดธได้ด้วยหรือใครมีเจฟนะครับก็อาจจะเอามาเล่นกับทีมเดธได้เหมือนกันนะเพราะว่าเจฟก็มีตอบโต้เนาะเวลาตอบโต้กลับไปก็อาจจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดเดธเช่นเดียวกันนั่นเองครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับทีมเดธในเกม Seven Knights Rebirth นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Seven Knights Rebirth ต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ